ครับ
ไม่ได้
เขาทำเป็นบอยด้วยนะพี่ตีก้า
เอาวันนี้จริงเอาจริงเหรอวันนี้วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับก็ ยังไม่แน่ใจชอบเรื่องอะไรมากที่สุดแต่ว่าก็เรื่องสุดท้ายก็ชอบมากครับวันหนึ่งหนึ่งวันของคุณกิรตินาคอิทธนนท์นะฮะก็เหมือนเหมือนเหมือนถ่ายทอดกิจกรรมของผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่ามันมันเหมือนเหมือนเหมือนก็ทรีตเธอค่อนข้างเป็นวัตถุทางเพศพอสมควรแต่ว่ามันก็ดูเหมือนกับว่าเธอไม่ได้
ฮะ
เหมือนกับว่าเธอก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยรู้สึกว่ารับรับรับกับหนังเรื่องนี้ได้พอสมควรแล้วก็เหมือนกับว่าชอบการการใช้มุมกล้องแล้วก็ดนตรีในเรื่องมันทำให้กิจกรรมที่คือกิจกรรมทุกอย่างมันดูธรรมดามากแต่ว่าแต่ว่ามุมกล้องกับดนตรีมันทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับว่าจะต้องเกิดเหตุอะไรอะไรรุนแรงขึ้นมาสักอย่างทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มีมีมันมันดูเหมือนมันแตกต่างจากหนังเรื่องอื่นๆที่เราดูในเทศกาลด้วยนะฮะก็เลยทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้มีกลิ่นอายมีรสชาติที่มันแปลกมากแล้วก็ คือรู้สึกมันก็อาจจะดูคล้ายๆสวยเหมือนหนังโฆษณาแต่ว่าก็ก็จะรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์มันมีมันเหมือนมีทั้งความเซ็กซี่แล้วก็มันมีเราเราเวลาเราดูเราก็นึกว่ามันจะมีความรุนแรงแต่ว่ามันก็ไม่มีความรุนแรงก็เลยชอบเรื่องนี้มากฮะแค่นี้แหละฮะ
น้องเฟิร์สครับ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs>
เฟิร์สครับ ก็ที่ชอบนะครับ มันมีหลายเรื่องเลยครับที่ให้ A บวก แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องหนึ่งอะครับ เรื่องราวตากผ้าครับ
อ๋อ
เรื่องนี้คือชอบประเด็นที่เกี่ยวกับเหลืองแดงด้วยอะครับ แล้วก็สุดท้ายตอนจบที่มันมีเล็บที่มันขึ้นธงชาติไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันดูฮาดีอะครับ ฮาแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ชอบหลายเรื่องอะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบก็มีเรื่องของล้างบัญชีเจ้าแม่ยาชุดอะครับ อันนี้ดูแบบเหมือนแบบ ดูแบบเล่าเรื่องเหมือนแนวมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยครับ มีเป็น ขึ้นขึ้นตัวละครดูแบบอินเตอร์นิดนึง ส่วนที่ไม่ชอบที่สุดนะครับ ก็มันก็จะมี <laughs> ไม่ก็จะมีไม่รู้เหมือนกันหรืออาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องมาครับ เรื่องเรื่องอะไรนะโลกนี้สีขาวอะครับ พี่ดูรู้เรื่องป่ะครับ
นึกไม่ออกฮะอะไรอ่ะ
โลกนี้สีขาวที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ จริยธรรมมนุษย์ที่
อ๋อที่เข้ามา
ซีบวก
อ๋อที่ว่า
ให้เกรดให้เกรดด้วยครับพี่ดูได้ครับ
ฮาดี ฮาดีชอบ
อ๋อเหรอครับ ไม่รู้ว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วดนตรีอาจจะกระหึ่มดังไปเนี่ยครับปัญหาเรื่องเกี่ยวกับดนตรีประกอบอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เลยนะครับ ก็มาดูวันแรกครับ สู้ๆครับอย่าลืมดูหนังของเฟิร์สนะครับ
<laughs> ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับชาคอนครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ วันนี้เรื่องที่ชอบนะฮะเรียงกันไปเลยดีกว่า มีเรื่องลลิตาของคุณธนัชชัยบรรดาศักดิ์นะฮะ เขาเคยทำเรื่องอะไรมาก่อนปะลทุรส
ทำมาทุรส
ใช่ไหมเออเราว่ามันเป็นการเอาคลิป ละครของหมิวลลิตา ตอนแรกก็หวังว่าจะได้หมิวเราก็ได้หมิวจริงๆอะ ก็เอาคลิปจากเรื่องยามเมื่อลมพัดหวนกับอ่าปริศนามามิกกัน
ปริศนา
แต่ใส่ซาวได้หลอกหลอนมากซึ่งคือเราก็ไม่รู้ว่าเขามันคืออะไรกันแน่แต่มันมันมันน่ากลัวดีแล้วก็
เออ
เดี๋ยวเราจะข้ามเรื่องนั้นไปก่อนนะฮะ ที่ชอบก็จะมีเรื่องเอ่อ เออไม่เออไม่มีแล้วอ่ะ
ก็เรื่องนั้นเลย
เออเรื่องนั้นนะวันนี้เรื่องที่ชอบที่สุดคือเรื่องราวตากผ้าของคุณ นิษฐาเจริญคิดครับความยาวหกนาทีก็ ตั้งแต่ผมดูหนังเสื้อเหลืองเสื้อแดงในงานนี้มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าราวตากผ้าจะเป็นสุดยอดแห่ง ความเป็นหนังเสื้อเหลืองเสื้อแดงครับ มันมอง คือคือคือมันเป็นส่วนมันเป็นส่วนผสมระหว่างหนังที่ คมคายจริงๆและความฮาโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ว่า
มันหามาก
มัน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 ไม่ใช่ว่าเพราะเราไม่ชอบ มันไม่ใช่ว่าเพราะเอ้ยมันไม่ใช่ว่าเพราะเราชอบเพราะว่ามันมันตลกเลยที่เขาไม่ได้ตั้งใจไงมันก็มีที่ตลกที่มันตั้งใจ
ไม่ใจ
แล้วมันก็ขำในโอ้มันลงตัวมากอ่ะก็ ยกให้เป็น หนังการเมืองที่ดีที่สุดสำหรับงานเทศกาลหนังสั้นครั้งที่สิบสามโดยที่งานมันยังไม่หมดขอบคุณครับ โอเค
อ๋อ วันนี้มีคนถ่ายวิดีโอครับทำให้ต้องมาถ่ายเอง
ครับคุณแพทครับ
สิ่งที่อยากจะพูดถึงมากที่สุดก็คือเรื่อง ล้างบัญชีเจ้าแม่ยาชุดครับ
ครับของคุณสุพจน์คูณดีอ่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องการจะบอกอะไรกับเรานะครับ เพราะเขาบอกเราเยอะมากแต่เราไม่แน่ใจว่าเขาบอกอะไรกันแน่ครับทางก็แบบว่าเสียงคุณสมิงขาวบรรยายตัวละครเหมือนประหนึ่งภาคมวยเนี่ย ยังจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะขึ้นเทคกันแบบตะบี้ตะบันไม่เกรงใจผู้คนมากๆแบบว่าพี่พี่จะขึ้นเทคกันขนาดนั้นเลยเหรอครับผมรู้แล้วครับ แต่คือชอบที่ว่า มันจะมีฉากหนึ่งฉากจำมากคือแบบว่าที่ลูกนอนร้องไห้แล้วพี่พ่อขอโทษลูกอยู่อาจจะเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าไม่ใช่พ่อบอกว่า
เดี๋ยว เอ็มเอ็ม
ไม่ใช่
เอ็ม มาถือก่อน
ไม่ใช่เหมือนกับว่า <laughs> มันไม่ใช่เหมือนกับเออแบบพ่อทำผิดอะไรสักอย่างแล้วแบบว่าให้ลูกไปแบบมาขอโทษลูกอ่ะเหมือนกับว่าพ่อตุ๋ยลูกแล้วลูกร้องไห้อ่ะ <laughs> นั่นแหละเรื่องนี้ก็ วันนี้ก็ก็มีแค่นี้แหละอ๋อมีนี่ด้วยละเมอ รู้สึกว่าน้องโจขาดความดิบไปแล้วหนังมันดูแบบรุนแรงน้อยลงอะไรไงไม่รู้
อ๋อ
อย่าลืมเอาความดิบกลับมานะครับน้อง
อ๋อ
เออ
แต่ก็มีแทงเท้านะแทงมือแทงเท้านะ
เท่านั้นแหละครับ เออความดิบความดิบหายไปดูดูเนียบขึ้น
ใช่น้องก็ใช้บ้านเดิมด้วย
เออ
เออ
โอเคครับ
ครับ บ๊ายบาย tomorrow
สวัสดีครับ
ถ่ายยังไง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ้าวถ่ายแล้วเหรออ๋อที่ชอบที่สุดวันนี้ก็ราวตากผ้าของนักขาเจริญเจริญคิดนะครับชอบแล้วก็ อีกเรื่องที่ชอบคือเรื่องรักพา ส่งศักดิ์ อ่านั่นแหละรักพาส่งศักดิ์คือ ก็
รักพา
ชอบเพราะว่ามัน entertain เราดีเขาเขาซีเรียสจริงจังมากแต่ผมหัวเราะสนุกสนานมาก
อ๋อ รักพา
แล้วอีกเรื่องที่ชอบก็เลหลังนะฮะที่เป็น
อ๋อ
ตลกดีที่เปิดตู้มาเป็นผู้ชายโดนผู้หญิงบอกเลิกแล้วผู้ชายก็แบบซึมกระทือไปเลยกลายเป็น
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาแล้วก็ไปโดนเป็นตุ๊กตาไปโดนขายอยู่ในกองร้านตุ๊กตาเลยก็ดูเซอร์เซอร์เวอร์เวอร์หลอนหลอนดีเออก็ชอบ มันดูแบบหลอนหลอนอกหักอกหักซึมซึมไงไม่รู้อินไงอิน นั่นแหละชอบ เออ
มีอีกไหมมีอีกไหม
ตัวแต่วันนี้มีมีหลายเรื่องที่ที่เป็นหนัง entertain แต่ว่า แต่แต่เขาไม่ตั้งใจทำให้ entertain อ่ะก็เลยรู้สึกชอบวันนี้
เออ
วันนี้มีแต่ปัญหา
พอแล้ว
อัดอยู่ปะเนี่ยเออ
อัดอยู่
คอมเมนต์ว่าอะไรครับ หนังวันนี้เหรอ เอาอะไรดีวะ
โอ้โหเป็นครั้งแรกที่มีการนั่งเกิดขึ้น
ใช่ไหมเนี่ย มีกระป๋องกระเป๋าแดงฉานอร่ามใช่ วันนี้เหรอ ก็ดูเลือดของเขาไม่ใช่สีแดงไปแล้ว ประเด็นโดนเป็นการส่วนตัวนะครับ อืม แล้วก็มี วันที่ Apple มีค่าเท่ากับศูนย์ เก๋ดีฮะ ชอบ วันหนึ่งหนึ่งวันก็ชอบครับ
เออเออเราเราชอบด้วยเออ
แรงมาก
เออชอบด้วยชอบด้วย
เรา เราเราลืมนึกถึงไป
ๆเป็นอะไรที่สุโก้ยมาก ทำไมไม่ขึ้นชื่อนางเอกครับ
ไม่ขึ้นเลยเลย
เออ ไม่ขึ้นอะไรเลยเลยแบบปิดปริศนาปริศนามากว่าแบบ
เหมือนกับถ่ายฟิล์มแล้วหมดเวลาอะไรเงี้ย
เออเราว่ามันเราว่ามันน่ากลัวเพราะว่ามันไม่ขึ้นอะไรเลยด้วยแหละ
เอออะไรคืออะไร
เฮ้ยแต่ว่าชื่อเครดิตตอนแรกที่เท่
เหรอมันมันหลอนดี
เออ
มากนะ
อืม
ถึงแม้ชื่อจะอ่านยากแต่มันก็ฮามากเหมือนกัน
แล้วก็อะไรนะ
ดูว่าแล้ว
ราวตากผ้า
ราวตากผ้าเอออยากพูดถึงมาก
ดูให้ท้ออะไรบ้าง
เพราะว่า คือจริงๆอ่ะมันตลกเว้ย โดยเฉพาะอีที่ถือส้นสูงเดินไปเดินมา คือแม่งตลกมาก แต่พอหนังจบแม่งกลายเป็นหนังที่แบบโคตร racism เลยนะ
อืม
เออ คือมันแบบจบปุ๊บ อุ้ย กูสามัคคีกัน แล้วก็แบบมีซูมลิปโบลิปแบนสีเหลืองมี
อ๋อแต่แต่
ซูมเล็บสีเล็บเล็บลายธงชาติไทยอันนี้ใช่ไหมไม่แล้วแล้ว
เราว่ามันมาเหนือมากเลยนะ
มาเออแล้วใช่ไง คือมันเหนือไง แต่ว่ามัน racism คือพอบอกว่าแบบเออพอมึงสามัคคีปุ๊บมึงก็เป็นไทยตากผ้าไง พอมึงตบกันมันก็เป็นลาวตากผ้า
อ๋อ
อืม
เออ หนังมันพูดอย่างนี้นะเว้ย
อย่างนี้นี่เอง
เออ
เออ แต่อีกแต่เรื่องนึงที่แบบไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นขนาดนี้เว้ย คือล้างบัญชีเจ้าแม่ยาชุ
เออ
คือ
เป็นไง
คืออุตส่าห์ไปได้พี่สมิงขาวมาทำ voice over ให้อะแต่มันไม่รู้สึกเหมือนพากย์มวย ผมรู้สึกเหมือนดูช่วยชาวบ้าน
อืม <laughs> ทุกชาวบ้าน
เออ แล้วแล้วการใช้ภาพการใช้เทคอะไรมันไปคนละทางหมดเลยอะเราเราเลยดูแล้วแบบเออนักมวยเด็กมันน่าเห็นใจตรงไหนเหรออะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
อะไรเงี้ยคือผมเชื่อว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าดูแล้วแบบนักมวยเด็กในเออเหรอน่าเห็นใจกว่าเพราะมันอย่างน้อยอันนั้นยังบิวไงแต่อันนี้คืออันนี้คือไม่บิวซึ่งก็ดีแต่ว่ามันมีประเด็นมีอะไรแต่ว่ามันไม่มันทำให้เรารู้สึกไม่ได้ว่าแบบนักมวยเด็กมันทรมานอะไรขนาดไหนอะไรเงี้ยเผลอๆคนจะไปเห็นใจพ่อนักมวยเด็กมากกว่าอีก
มันมันมันเป็นปัญหาเรื่องแบบ attitude ของหนังโครงการป่ะ
เป็นไปได้ด้วยแหละเพราะว่ามันก็คงเกี่ยวกับแบบเพราะว่ามันต้องเกี่ยวกับตั้งแต่การเลือกเรื่องมาให้ทุนไปทำแล้วไงซึ่งเรื่องนี้คือเรื่องที่ชนะใช่ไหม
อืม อืม
อืมประมาณนี้แหละ
นั่นแหละ โอเค